โอ้ยเหนียววะ โอ้โหกัดไม่โดน ไม่ตามด้วย อือหืออือหือกัด อือ อือ อ่าได้แล้วคลิปแรกของวัน หลังจากที่หลุดไปหลายตัวครับ ลากมาหลุดลากมาหลุด เป็นเพราะปลามันอาจจะตัวเล็กก็ได้ครับมันถึงหลุดง่าย นี่ครับ กัดเป็นกบยางแก้คันจิ๋วสีส้มรุ่นเด็กตกปลานะครับ ช่อนไซส์พอใช้ได้เลยครับ อ่าคลิปแรกของวัน ยังไงก็ฝากผลงานของกบยางไว้ด้วยนะครับ กบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ